ธุกรรมมึงอย่าแบบคิดเลยโง่
เออเออถ่ายไป สู้ไปสู้ต่อไปสู้ต่อไป
อะไรยัง เฮ้ยอยา
เอาไอ้เหี้ยสงครามจบเร็วอ่ะ
เร็วอีกกระดาษยับหมดเนี่ย
ยังโง่ รู้ไหมเป้าหมายที่แท้จริงของกูคืออะไร
ยอมแพ้เลยเนี่ย
นี่ต้นไม้มันดูไม่มีน้ำอ่ะดูฉี่
ไอ้โง่
ฉี่
อยากกระดาษยับเหรอไอ้เหี้ย
ตีใหญ่ซื้อรถใหม่โอ้ยข่อยมีรถไหมแล้วไม่ทำรถข่อยบ้อง
อย่างนี้สี
โง่
มึงเจอพันของว่าของกูไอ้เหี้ย
เห็นร้านมาเออแล้วเป็นไงบ้าง
ฮะ
อยากไปไหม
อยากไป